กระต่ายกับพญาเต่าแห่งทะเล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณชายฝั่งทะเลอันไกลโพ้น มีเต่าทะเลตัวหนึ่งชื่อว่ากุเมะผู้มีอายุยืนยาวหลายร้อยปี และว่ายน้ำอย่างสง่างาม ในผืนน้ำสีคราม ทุกวันกุเมะจะขึ้นมานั่งพักบนโขดหิน และมองดูโลกมนุษย์อย่างสงบสุข ในหมู่บ้านเล็กๆ ไกลๆ มีเจ้ากระต่ายตัวหนึ่งชื่อว่า อุซางิผู้ปราดเปรียวและทะเยอทะยาน มันใฝ่ฝันอยากเห็นเกาะมังกร ซึ่งมีตำนานว่ามีดอกไม้สีเหลืองแสง และน้ำอมฤตและหินพูดได้ ที่สามารถให้ปัญญาได้แก่มนุษย์ วันหนึ่งอุซางิ เห็นกุเมะว่ายน้ำใกล้ชายฝั่ง จึงแกล้งทำเป็นร้องไห้ เฮ้อท่านเฒ่าได้โปรดช่วยข้าด้วย ข้าอยากเห็นเกาะมังกรเหลือเกิน แต่ข้ากระโดดข้ามทะเลไม่ได้ กุเมะผู้ใจดีจึงพูดว่า หากเจ้าไม่หลอกลวงข้า ข้าก็จะพาเจ้า ไปเองขึ้นมาบนหลังของข้า แต่ต้องอดทน เพราะว่าการเดินทางนั้นยาวไกล และคลื่นมันแรงมาก อุซางิดีใจมากกระโดดขึ้นหลังเต่า และเริ่มการเดินทางตั้งแต่นั้น กลางทะเล พายุโหมกระหน่ำ มหาสมุทรก็คำรามใส่ทั้งสอง กุเมะยังคงว่ายน้ำด้วยความภาคเพียร แม้คลื่นจะกระแทก เจ็บแค่ไหนก็ไม่ยอมหยุด อุซางิซึ่งตอนแรกขี้โอก็เริ่มเงียบและซาบซึ้ง ในความเสียสละของเต่า แต่แล้ว กุเมะก็พาอุซางิไปถึงเกาะมังกรได้จริงๆ ที่นั่นมีหมอก เรืองแสง ป่าไม้กระซิบ มี แม่น้ำสีทอง อุซางิตกตะลึง วิ่งเล่นจนลืมตัว ลืมแม้กระทั่งกุเมะผู้พามาเมื่อเวลายามเย็น กุเมะเรียกอุซางิกลับขึ้นหลัง เตรียมว่ายน้ำกลับฝั่ง แต่อุซางิกลับพูดว่า ข้าขอโทษ แต่ข้าอยากอยู่ที่นี่ต่ออีกนาน ท่านกลับไปก่อนเถิด เต่าเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวเบาๆว่า หากเจ้ายังคิดอยู่ที่นี่ เจ้าต้องรู้ว่า สัตว์ที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้จะไม่แก่ไม่ตาย แต่จะเหงา อุซางิเงียบไปก่อนตัดสินใจกระโดด กลับลงบนหลังเต่าอีกครั้ง ข้าขอโทษ ข้าเห็นค่าของท่านแล้ว ข้าไม่อยากเป็นอมตะ ถ้าข้าต้องอยู่อย่างเดียวดาย และเมื่อกลับถึงฝั่งอุซางิกลายเป็นกระต่ายที่มีเมตตาและอ่อนโยน และนอบน้อม มันเลิกพูดโอ้อวด และเริ่มช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ส่วนกูเมะก็กลับสู่ท้องทะเลอันเงียบสงัด เขาทิ้งไว้เพียงแค่เรื่องเล่าระหว่างคลื่นและลมเท่านั้น